ใช่
สำหรับคนที่ชมคลิปนี้
ค่ะ
อ่าให้แคปหน้าจอมาแล้วคุณบุ๋มจะมีโปรโมชั่นให้เรามาดูกันว่าของขวัญที่คุณบุ๋มจะแจกคืออะไร สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับคุณบุ๋มนะฮะร้าน Sweet Factory นะฮะเดี๋ยวเราจะมารู้จักคุณบุ๋มกันว่าทำไมถึงเปิดร้านอยู่ที่นี่กันนะครับอ่านี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณบุ๋มครับขอแนวคิดหน่อยทำไมถึงเปิดร้านครับ
เออก็คือบุ๋มอะนะคะอยากจะแบบว่าคือชื่อร้านเนี่ยก็คือบ่งบอกอยู่แล้วว่าเป็น Sweet Factory คือจะเป็นโรงงานผลิตของหวานค่ะแล้วก็อยากจะผลิตของหวานอร่อยอร่อยเสิร์ฟทุกท่านแบบว่าคือให้ได้ลิ้มลองรสชาติเมนูที่แบบว่าเออมีเอกลักษณ์แล้วก็มีความโดดเด่นแล้วก็ ให้ลูกค้าแบบว่ามีเอ่อคือฟินในการรับประทานของหวาน
อืม
ที่ธาตุพนมก็คือ เลือกที่นี่เพราะว่าก็คืออยู่ใกล้บ้านแล้วก็ ชอบ location ที่นี่แล้วก็ คิดว่าเอออยากจะเปิดร้านที่นี่แล้วก็
อ่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่
ต่อ ต่อต่อ
อ
ถึงไหนแล้ว
อย่ากลิ้งอย่ากลิ้ง
เออเออ
ครับผมอ่ะต่อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรครับตัดได้
อ๋อ
ครับต่อเลย
ก็หลักๆนะคะก็อยากจะเสิร์ฟความหวานให้กับทุกท่านได้ฟินกันตามๆกันค่ะ
อืม เอ้คุณบุ๋มนี่เป็นคนที่ที่ธาตุพนมเลยไหม
อ๋อที่จริงไม่ใช่คนที่นี่ค่ะแต่ว่าอยู่อยู่ใกล้ๆแถวนี้
เรนูหรือเปล่า
อยู่เรณูนครใช่ติดกันเลย
เออ แล้วมาเปิดได้นานยังละกี่โมง
เปิดช่วงเดือนมีนาค่ะพร้อมกับ
โอ้มาพร้อมกับโควิดเลย
พร้อมกับโควิดพอดีเลยพอเปิดปุ๊บโควิดก็มาปั๊บเลย
<laughs> แล้วช่วงที่เปิดแรกๆนี่ท้อไหมมีคนไม่มีคน
ท้อ ท้อมากท้อจริงๆนะ
นับจาก
ไม่ค่อยมีลูกค้าเข้าเลยจริง
แล้วตั้งแต่โควิดมาจนมาถึงเนี่ยเนี่ยกี่เดือนแล้วเนี่ย
ๆมีนาเมษาพฤษภา ประมาณสี่ถึงห้าเอ้ยห้าเดือนกว่าแล้วค่ะแต่ว่าคือเริ่มเริ่มจะดีขึ้นก็คือช่วงสองสามเดือนมานี้คือเริ่มที่จะเห็นแบบว่าเออลูกค้าก็เข้ามาเยอะแล้วก็มีลูกค้า
อืม
ชมก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันชอบแล้วก็ติดใจในรสชาติ
อืม พูดถึงติดใจในรสชาตินี่เอ่อ signature ของทางร้านอ่ะคืออะไรอ่ะ ที่แบบถ้ามาที่นี่แล้วคือคุณบุ๋มแนะนำเลยอ่ะ
อัน คือเราแนะนำให้ถ้าเป็นเครื่องดื่มนะเครื่องดื่มก็จะแนะนำเป็นชาเขียวปั่นหรือชาเขียวเย็น
อืม
ที่เนี่ยรับรองฟินแน่ มีความหอมแล้วก็รสชาติของชาเขียวเนี่ยเข้มข้น อีกเมนูหนึ่งค่ะก็อยากจะแนะนำเป็นชาไทยด้วยกันด้วยนะคะคือก็จะมีความนิ่มแล้วก็แบบกินแล้วคือแบบอือหือเลยอะค่ะอยากให้ทุกท่านมาลองค่ะ
อือหือ ชาเขียว
ชาเขียวชาไทยมีโกโก้อีกด้วยนะ
ชาไทย กาแฟ กาแฟ
กาแฟก็
กาแฟทางร้านเป็นกาแฟสดใช่ไหม
ติด เป็นกาแฟสดเช่นกันค่ะติดหนึ่งในนี้เหมือนกันค่ะใช่ถ้าท่านไหนที่ชอบทานกาแฟนะคะ
อืม ผมว่ามันครบเลยนะทั้งมีทั้งชาใช่ไหมมีโกโก้มีกาแฟครบเลยเนาะ
มีครบ ใช่ บอกเลยว่าร้านเนี้ยเด็ดทุกเมนูเออมีอย่างหนึ่งค่ะคือมาที่นี่แล้วอ่ะคือถ้าท่านไหนแบบว่าชอบทานพวกเอออากาศร้อนๆอะไรแบบเนี้ยค่ะพวกคากิโกริหรือว่าเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบิงซูอะนะคะ
อ๋อ
ที่เนี่ยคือก็เด็ดเหมือนกันใช่มีหลายรสค่ะแล้วเราก็จะมีการ
อืม
create หลายๆเมนูขึ้นมาด้วยเราก็จะมีเมนูหลากหลายเมนูมา present แล้วก็มาเสิร์ฟให้กับทุกท่านอีกนะคะก็คือบุ๋มอาจจะไม่ได้หยุดนิ่งแค่นี้รับรองแล้วก็ติดตามกันดูว่าเราจะมีเมนูอะไรมาให้ได้ลิ้มลองกันอีก
อืม
เร็วๆในเร็วๆเนี้ยค่ะ
อืมเดี๋ยวต้องหน่อยเห็นว่าจะมีอาหารด้วยใช่ปะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็จะมีเมนูอีกเมนูหนึ่งกำลังจะเปิดตัวแล้ว
อืม
อีกนิดเดียวเท่านั้น
เซอร์ไพรส์ไว้หรือเปล่า
ตอนนี้ขอเก็บไว้ก่อน
ยิบไปก่อนใช่ไหม
<laughs> ใช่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 แต่มีแน่นอนค่ะ
งั้น แต่ไม่นานนี้เนาะ
ใช่ฝากติดตามที่เพจด้วยนะคะคือเราจะมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลา
เพจไล่บอกเลยขึ้นข้างบน
มีบอกอยู่ในนี้ค่ะ Sweet Factory นะคะธาตุพนมให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อ่า ได้ได้ได้ แล้วถ้าจะมาที่ร้านเนี่ยไหนลองชี้พิกัดที่อยู่แถวไหนที่ร้าน
โอ้โห ร้าน Sweet Factory Drink and Dessert Cafe นะคะหาง่ายมากเลยค่ะอยู่ติดกับเอ่อ
เดี๋ยวคุณบุ๋มเอาธรรมชาติธรรมชาติไม่ต้องเก๊กมาก
อ๋อเหรอคะ
<laughs> ต่อเลยเอาคำขำ
อ้อมเนย
<laughs> ช่องช่องอาจารย์อั๋นพาเลาะนี่คือแบบไม่ซีเรียส
อ๋อ
ไม่ต้องเก๊ก
โอเคได้เอาใหม่
<laughs> อ่ะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
กดแล้วเหรอ
อยู่ไหนเอาเลย
อยู่ใกล้กับเทศบาลธาตุพนม ถ้าใครมาเทศบาลธาตุพนมถูกก็คือมาร้านนี้ถูกเพราะว่า
อืม
พอเจอเทศบาลธาตุพนมปุ๊บก็ขับรถมาอีกนิดนึงค่ะก็จะเจอร้านเลย
อ่า
จะมีป้ายสีชมพู
เทศบาลธาตุพนมนี่อยู่ทางซ้ายมือใช่ไหมแล้วก็ตรงมาเรื่อย
ใช่ค่ะ
ร้านจะอยู่ซ้ายมือเหมือนกัน
ใช่
ถ้ามองจากมุมมุมมองอ่าด้านหน้าของร้านไปก็จะตรงกับสวนสีโพธิ์พอดีใช่ไหมอ่า
เป็น ใช่ค่ะเป็นริมบึง
บึงโอเค
เขาเรียกว่าเส้นริมบึง
หืม
ค่ะ
มาทางมาทางเทศบาลเนาะเทศบาลอยู่ซ้ายมือร้านก็อยู่ซ้ายมือนะแต่ว่าถ้ามาทางหน้าวัดพระธาตุเนี้ยเส้นริมบึงก็จะอยู่ฝั่งขวามือนะ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวอ่ารู้สึกว่า
หาง่าย
คุณบุ๋มจะมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยใช่ไหม
ใช่
สำหรับคนที่ชมคลิปนี้
ค่ะ
อ่าให้แคปหน้าจอมาแล้วคุณบุ๋มจะมีโปรโมชั่นให้เรามาดูกันว่าของขวัญที่คุณบุ๋มจะแจกคืออะไร
นี่เลยค่ะเป็นถุงผ้านะคะรัก
อ่าถุงผ้า นะ
Save World นะคะ ก็คือรักโลก มีไม่กี่ใบนะคะ ให้เพียง ยี่สิบ ท่านเท่านั้นค่ะ เพราะว่าเรามีจำกัดค่ะ
สิทธิพิเศษที่ชมอาจารย์อั๋นพาเลาะพาแด๊กเท่านั้นนะครับ <laughs> โอเค ยี่สิบ ใบนะครับ อ่า หนึ่งกฎกติกาก็คือแคปหน้าจอมานะฮะ แล้วก็เอามาโชว์ทางร้านนะครับ ยี่สิบ ท่านเท่านั้นนะฮะ คุณบุ๋มเขาแจกนะครับ
แจกให้เลยค่ะ
ลดโลกร้อนนะ ไม่ใช้ถุงพลาสติก
ใช่ค่ะ
อืม
ซื้อหนึ่งแก้วก็แจกค่ะ
โอเค อ่ะครับ งั้นเดี๋ยว เอ่อ ให้คุณบุ๋มฝากร้านอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ว่าจะติดต่อยังไงนะครับ เชิญครับ
ค่ะก็คืออยากจะฝากกดไลค์เพจนะคะ คือเรามีเพจ Facebook นะคะ ชื่อว่า Sweet Factory เลยนะคะ ชื่อร้านแล้วก็จะมี ไอ จี ด้วยค่ะ ก็คือจะเป็น Sweet Factory underscore แล้วก็ ซิน สองศูนย์สองศูนย์นะคะ
เดี๋ยวขึ้น ขึ้นให้ในคลิปนะครับ
ขึ้นให้ค่ะ แล้วก็หรือว่าโทรมาได้นะคะ คือท่านไหนอยากจะโทรสั่งก่อน หรือว่าจะโทรสั่งกลับบ้านก็โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หก แปด เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด แปด หก สาม แปด โทรได้ตลอดเลยนะคะ
บริการส่งด้วยเหรอครับ
มีบริการส่งด้วยค่ะ
อยู่คนเดียววันเนี้ย
ฟาสต์ฟู้ดส่งผ่านเพจฟาสต์ฟู้ด
อ๋อแก๊ป
ใช
อื่
พะเออฟาสต์ฟู้ดค่ะของเรามีอยู่
ม
แล้วก็ในอนาคตก็จะมีก็จะมี
อ๋อ
มีข้าวจอยกับอะไรนะ ไปละ
อ่าคุยกับใคร
<laughs> กับ
<laughs> มีอะไรอ่ะว่ามาเลย
เราจะมีเรื่อยๆ อีกอันนึงที่ ฟู้ดแพนด้า
อือฮึ
ใช่ค่ะเราก็จะร่วมใช่ใช่
แต่ยังไงก็ส่งอยู่ดีใช่ไหมแล้วเสียค่าบริการเพิ่มไหม
ค่ะไม่มีไม่มีเสียค่าบริการ
ไม่มีค่าบริการเพิ่ม
ฟาสต์ฟู้ดเดลิเวอรี่มีมีค่าบริการค่ะก็คือจะขึ้นในเพจของฟาสต์ฟู้ดเลยคือถ้าจะสั่งผ่านฟาสต์ฟู้ดนะคะ
แล้ว แล้วเวลาเราสั่งเราก็โทรมาทางร้านได้เลยใช่ไหม
ค่ะหรือว่าถ้าลูกค้าอยากจะโทรสั่งก่อนก่อนที่จะมารับเองอะค่ะก็โทรมาก่อนก็ได้แบบว่าเข้ามารับ
ในในกรณีผมเนี่ย อยู่ที่ทำงานผมโทรมาสั่งได้ไหมแก้วหนึ่ง
แล้วคือคือจะมารับเองใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ให้ไปส่ง
ให้ไปส่งคือไม่ได้สิ
อ่า
<laughs> ใช่ก่อนหน้านั้นน่ะได้
ก่อนหน้านั้นน่ะได้คืออะไร
ใช่คือก่อนหน้าที่เป็นโควิดอ่ะคือตอนนั้นอ่ะเราส่งแต่ตอนเนี้ยคือถ้าอยากจะสั่งแก้วหนึ่งอ่ะเออจะสั่งผ่านได้ที่เพจของ
อ๋อ
Fast Food Delivery
อ๋อ แต่คือโทรมาสั่งทางร้านไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีบริการที่ส่งจากทางร้านโดยตรงยังไม่มี
อ่ะ โอเคครับ ท่าน มีอะไรอีกไหม
ไม่มีค่ะแต่ว่ายังไงก็อยากจะฝากร้านด้วยนะคะฝากติดตามกันเยอะๆแล้วก็เข้ามาอุดหนุนกันเยอะๆมาลองชิมดูค่ะรับรองไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะสั่งผ่านใช่ยี่สิบท่านแรกค่ะเท่านั้นจะได้สิทธิพิเศษกระเป๋าน่ารักน่ารักใบนี้
อ่าโอเค ครับ ครับ ยี่สิบท่านแรก อืม เห็นไหม ใครติดชม เอ้ย ใครติดตามชมอาจารย์อั๋น มักจะได้อะไรพิเศษพิเศษเสมอ
แน่นอนค่ะเพราะว่าอาจจะ
จริงๆแล้วจริงๆแล้วก่อนที่ผมจะมารีวิวให้คุณบุ๋มเนี่ยนะผมก็มาลองเองสักประมาณ สามถึงสี่ รอบแล้วนะถือว่าผ่านนะครับถ้าไม่ผ่านไม่รีวิวให้
อื
นี่จริงๆนะ
ม <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบอกไม่ไม่ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะ ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์คือคืออร่อยจริงก็เลยมาแนะนำนะครับเอาเพราะงั้นเดี๋ยวก็ฝากร้านคุณบุ๋มด้วยแล้วกันนะครับเป็น Sweet Fast Food เออพูดผิด Sweet Sweet Factory นะครับอ่าอยู่ถนนเส้นริมบึงนะฮะเดี๋ยวยังไงลงที่อยู่ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับโอเคงั้นวันนี้ก็เดี๋ยวขอจากไปแค่นี้ก่อนแล้วกันแต่ที่สำคัญอย่าลืมนะครับไลค์แชร์ติดตามนะฮะ
ใช่ ค่ะ
Subscribe คลิปนี้ขอให้ได้อย่างมากสุดเอ่อ
เท่าไหร่ดี
ห้าร้อยแล้วกัน
ห้าร้อย
ห้าร้อยแล้วกันขอห้าร้อยไลค์แล้วกันนะฮะหรือไม่ก็พยายามช่วยแชร์อาจารย์อั๋นด้วยนะฮะเดี๋ยวถ้ามีร้านอาหารร้านกาแฟร้านอะไรอยากให้อาจารย์อั๋นพาไปแนะนำคอมเมนต์มาได้นะฮะเดี๋ยวจะไปให้นะเพราะว่าหลังโควิดเนี่ยคนไทยต้องช่วยกันนะครับนะโอเคครับอาจารย์อั๋นกับคุณบุ๋มขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ